วันนี้เรามาที่นวมินทร์86 กันนะคะ มาที่พลัมคอนโด โดยการเดินทางเราเริ่มจากถนนรามอินทรา แยกคูบอน แยกรามอินทรากม. 8 มายังถนนนวมินทร์ เข้ามาที่ซอยนวมินทร์86 ก็จะถึงโครงการพลัมคอนโดนวมินทร์ อยู่ติดกับโลตัสสุขาภิบาล 1 ค่ะ เราขับรถผ่านโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ และก็โลตัสสุขาภิบาล 1 ชิดซ้ายไว้นะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยนวมินทร์86 ภายในซอยจะมีหลายโครงการของพฤกษาค่ะ วิธีการสังเกตปากซอยนวมินทร์86 ก็คือเราจะเห็นพลัมพลาซ่า ซึ่งเป็น community mall ขนาดย่อมๆภายในซอยค่ะ และนี่ก็คือพลัมคอนโดตึก A ซึ่งเป็นตึกที่เราจะพาทุกท่านมารีวิวในวันนี้นะคะ สามารถเข้าออกได้2ทาง ก็คือประตูด้านหน้าฝั่งติดถนนนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะใช้คีย์การ์ดแตะแล้วก็เข้าไปยังตึกได้เลยค่ะ หรือว่าอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ ที่จะเข้าได้ก็คือในส่วนของลานจอดรถ เราก็สามารถเข้าได้อีกประตูหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบริเวณด้านในของตึก A กันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับก้อย My Property Pro ที่พลัมคอนโดนวมินทร์86 กันนะคะ วันนี้มาที่ตึก A ชั้น 7 ห้อง 779/183 กันค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีเนื้อที่ทั้งหมด 29 ตารางเมตร อยู่ใกล้กันกับโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ แล้วก็ใกล้กับโลตัสนวมินทร์นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูวิ่งผ่านในบริเวณใกล้ๆนี้นะคะในส่วนนี้นะคะเป็นคอนโดที่พร้อมอยู่เฟอร์นิเจอร์ครบเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆห้องกันค่ะ เรามาเริ่มกันจากบริเวณชั้น 1 ของพลัมคอนโดตึก A กันเลยดีกว่านะคะ ตรงนี้อย่างที่บอกนะคะ สามารถเข้าได้2ประตูก็คือประตูฝั่งที่ติดกับถนน แล้วก็ประตูในส่วนของที่ติดกับบริเวณที่จอดรถ มุมที่เห็นอยู่นี้นะคะ เดินเข้ามาจะเป็น mailbox ติดกับลิฟต์ทางขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปที่ชั้น 7 กันนะคะ ไปที่ห้อง 779/183 กันค่ะ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บริเวณชั้น 7 ของพลัมคอนโดตึก A เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่ก็คือมีลิฟต์ให้2ตัว มีพื้นที่จอดรถ มีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงมีกล้องวงจรปิด มีฟิตเนส สวนหย่อม พื้นที่จัดบาร์บีคิว แล้วก็ร้านค้าภายในโครงการก็คือตัวพลัมพลาซ่านะคะ พอเราเปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นได้ว่าห้องมีขนาดที่ดูกว้างมากๆเลยนะคะ เพราะว่าห้องไม่ได้มีการกั้นเป็น partition ระหว่างพื้นที่นั่งดูทีวีกับพื้นที่ที่เป็นส่วนของเตียงแล้วก็ตู้เก็บของตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ คอนโดห้องนี้จะอยู่ที่พลัมคอนโดนวมินทร์86 ชั้น 7 ตึก A เป็นห้องที่มีเนื้อที่ 29.1 ตารางเมตร ไซส์ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เฟอร์นิเจอร์ให้ครบพร้อมเข้าอยู่ได้นะคะ มีทั้งชั้นวางทีวี ตู้เสื้อผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น เตียง โซฟา แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยค่ะ บริเวณนี้จะเป็นหน้าต่างบานกระจกสามารถสไลด์ได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็จะเห็นวิวด้านนอก ตรงนี้ไม่บล็อกวิวนะคะ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นทาวน์เฮาส์ แล้วก็เป็นโครงการหมู่บ้าน พลัมคอนโดนวมินทร์86 การเดินทางสะดวกสบายติดถนนใหญ่ ใกล้แหล่งช้อปปิ้งอินเทน ชิลเอาท์ง่ายๆ แค่ไม่กี่นาทีจาก CDC เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ คริสตัลพาร์ค แฟชั่นไอแลนด์ แม็กแวลู และก็ห้างสรรพสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็มีตลาดนัดหัวมุมด้วย แล้วก็โรงพยาบาลอยู่แวดล้อมในบริเวณพื้นที่โซนนี้ มุมนี้ก็จะเป็นโซนซักล้าง สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าได้ ด้านบนก็จะวางคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะ ขยับมาอีกมุมนึงนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำ ตรงนี้จะมีประตูสไลด์กั้นระหว่างห้องนอนกับโซนที่เป็นห้องน้ำกับระเบียงนะคะ พอเปิดประตูเข้ามาในบริเวณห้องน้ำ จะเห็นได้ว่าห้องน้ำมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะคะ โซนด้านในจะเป็นโซนอาบน้ำ ซึ่งจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้พร้อมอาบค่ะ มุมนี้จะเป็นสุขภัณฑ์ แล้วก็เป็นในส่วนของอ่างล้างหน้า กระจกจะให้กระจกเงาเต็มบาน แต่ว่าในส่วนของอ่างล้างหน้าจะไม่มีตู้เก็บของด้านล่างนะคะ อาจจะทำเพิ่มได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นประตูบานสไลด์ที่กั้นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่น สำหรับที่นี่นะคะ นอกจากจะใกล้กับห้างสรรพสินค้าต่างๆมากมายและการเดินทาง โครงการก็ยังตั้งอยู่บนถนนนวมินทร์ ปากซอยนวมินทร์86 เดินทางสะดวกมากๆค่ะ เพราะว่าติดถนนใหญ่โซนสุขาภิบาล 1 ใกล้ทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ระยะแค่เพียง 4.4 กิโลเมตร วงแหวนตะวันออกเชื่อมต่อ สะดวกง่ายทั้งถนนรามอินทราเกษตรตัดใหม่ ลาดพร้าว ที่สำคัญนะคะ ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สายสีชมพู สถานีคู้บอน และก็สถานีรามอินทรา 83 ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ทุกท่านได้เยี่ยมชมห้องนี้แล้ว ท่านไหนกำลังมองหาคอนโดล้านต้นๆในโซนของนวมินทร์นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามก้อยเข้ามา นัดหมายเยี่ยมชมห้องนี้ได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ก้อยขึ้นอยู่นี้ค่ะ ส่วนท่านไหนต้องการฝากขายบ้านที่ดินคอนโด อสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท ในเขตของกรุงเทพปริมณฑลก็ติดต่อก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์เดียวกันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามก้อย My Property Pro ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ